การดำเนินงานขับเคลื่อนการทำงานตามแนวปฏิบัติราชการของนายนฤทธิ์ นิรามัยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีทั้ง 5 ด้านในเดือนพฤศจิกายน 2568 มีดังนี้ ชลบุรีปลอดภัยไร้ยาเสพติด เจ้าหน้าที่ตำรวจจากกองบังคับการปราบปรามยาเสพติดบูรณาการร่วมกับตำรวจสภ.พนัสนิคมจังหวัดชลบุรีบุกทลายเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่พื้นที่หมู่ 4 ตำบลหนองเหียง อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรียึดของกลางเป็นยาบ้าจำนวนกว่า 3,600,000 เม็ดจับกุมผู้ต้องหาได้ 1 รายขณะที่พลตำรวจโทรุทธพล นวรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพร้อมด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเลขาธิการปปส.และภาคส่วนที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่เข้าตรวจสอบสารเคมีต้องสงสัยที่จะนำไปใช้ในการผลิตยาเสพติดที่ท่าเรือแหลมฉบังจังหวัดชลบุรีภายใต้แนวคิด No Chemical No Drugs พบว่ามีบริษัทที่นำเข้าสารเคมีกรดอาเซติกจำนวน 740 ถัง น้ำหนักรวม 22,200 กิโลกรัม นำเข้ามาจากเขตบริหารพิเศษฮ่องกงแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน เข้ามาประเทศไทย ณ ด่านศุลกากรท่าเรือแหลมฉบังจังหวัดชลบุรี โดยไม่มีใบอนุญาตนำเข้า และไม่มีการขึ้นทะเบียนจากกรมโรงงานอุตสาหกรรม ลดรายจ่ายสร้างรายได้ให้ประชาชน จังหวัดชลบุรีจัดงานพันไม้งามอารามชนครั้งที่ 8 บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรี เพื่อส่งเสริมการตลาดสินค้าเกษตร สนับสนุนเกษตรกรท้องถิ่น และเพิ่มช่องทางการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ไม้ดอกไม้ประดับ ด้านพื้นที่เมืองพัทยามีการจัดงาน Coffee on the Beach 2025 ดึงนักท่องเที่ยวมาสัมผัสประสบการณ์คาเฟ่ริมทะเล กระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่น กระตุ้นการจับจ่ายของนักท่องเที่ยว สร้างสีสันให้เมืองพัทยา และเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการร้านกาแฟ เบเกอรี่ ได้แสดงศักยภาพและขยายฐานผู้บริโภค ชลบุรีเมืองปลอดภัย นายสุชาติชมกลิ่น รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นประธานพิธีปล่อยแถวระดมมาตรการรักษาความปลอดภัย และอำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยว มีการปล่อยขบวนเจ้าหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัยทั้งทางบกทางน้ำ เพื่อขับเคลื่อนและยกระดับมาตรฐานดูแลนักท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอบางละมุง ให้มีความปลอดภัยและมีประสิทธิภาพสูงสุด พร้อมสร้างความเชื่อมั่นในภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยวไทยด้านตำรวจชลบุรีนำโดยพลตำรวจโทฉัตรชัยสุรเชษฐพงศ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 พร้อมด้วยนายชัยพรแพรพิลมรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี ปล่อยแถวกวาดล้างอาชญากรรมช่วงเทศกาลลอยกระทงประจำปี 2568 เพื่อสร้างความมั่นใจด้านความปลอดภัยให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลวันลอยกระทง ชลบุรีเมืองสะอาด ในการขับเคลื่อนชลบุรีเมืองสะอาด นายพัชรพัฒน์ ศรีธัญนนท์ นายอำเภอบางละมุง นำทีมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ ทำกิจกรรมจิตอาสาเทิดไท้องค์พระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ทำความสะอาดเก็บขยะปรับปรุงภูมิทัศน์ บริเวณลานปฏิบัติธรรมวัดเทพบุตร หมู่ที่ 6 ตำบลห้วยใหญ่ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีส่วนเทศบาลนครแหลมฉบังเดินหน้าขุดลอกคลองเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยและป้องกันน้ำท่วมบริเวณทางรถไฟหนองพังพวยบริเวณบ้านนาอีกทั้งยังมีการทาสีตีเส้นจราจรให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยและความปลอดภัยทางถนน ด้านเทศบาลนครบ้านสวนอำเภอเมืองชลบุรีมีการสำรวจเพื่อเตรียมปรับปรุงภูมิทัศน์พื้นที่รอบซุ้มเฉลิมพระเกียรติบริเวณสามเหลี่ยมถนนวชิรปราการหน้าสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชลบุรีอีกทั้งยังดำเนินการตัดหญ้าภายในซอยต่างๆในพื้นที่เขตความรับผิดชอบเพื่อให้เป็นระเบียบเรียบร้อยรวมถึงมีการล้างถังขยะและจุดตั้งถังขยะกลางในเขตเทศบาลนครบ้านสวนและลงจอดรถศูนย์สันติภูมิเปลี่ยนไฟทางสาธารณะและดูดโคลนเลนในท่อระบายน้ำเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำป้องกันน้ำท่วมอีกด้วย การให้บริการประชาชน ชลบุรีเร่งบอกดินปี 69 ตั้งเป้าเดินสำรวจออกโฉนดเป็นรายอำเภอและรายตำบล ครอบคลุมพื้นที่สำคัญในอำเภอพนัสนิคม บ่อทอง เกาะจันทร์ พานทอง เมืองชลบุรี บ้านบึงหนองใหญ่ ศรีราชา บางละมุง และสัตหีบ จังหวัดชลบุรีขับเคลื่อนนโยบายการแก้ไขปัญหาผู้ครอบครองที่ดินในเขตปฏิรูปที่ดินที่ไม่ยินยอมเข้าสู่กระบวนการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมและมอบโฉนดเพื่อการเกษตรให้แก่เกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินตำบลพลวงทองจำนวน 50 รายด้านศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดชลบุรีเปิดรับเรื่องร้องเรียนและทุจริตโครงการคนละครึ่งหากพี่น้องประชาชนพบเห็นพฤติกรรมทุจริตการกระทำผิดและได้รับความไม่เป็นธรรมในการใช้สิทธิ์คนละครึ่งสามารถแจ้งเบาะแสการทุจริตได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดชลบุรีสายด่วน 1569 ส่วนภารกิจสำคัญของจังหวัดชลบุรีมีดังนี้จังหวัดชลบุรีจัดพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลปัณรสมวาน 15 วัน อุทิศถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยมีหัวหน้าส่วนราชการประชาชนร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก พสกนิกรชาวจังหวัดชลบุรีกว่า 750 คนได้พร้อมใจกันเดินทางเข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังกรุงเทพมหานคร รองนายกสุชาติชมกลิ่นมอบนโยบายยกระดับมาตรการความปลอดภัยนักท่องเที่ยว ขับเคลื่อนชลบุรี พัทยาสู่เมืองท่องเที่ยวปลอดภัยน่าอยู่ และยั่งยืนตามวาระแห่งชาติ นายสุชาติชมกลิ่น รองนายกรัฐมนตรีได้มอบนโยบายและแนวทางการกำกับและติดตามการปฏิบัติราชการในภูมิภาค แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่เขตตรวจราชการที่ 8 ชลบุรี ฉะเชิงเทราและระยอง จังหวัดชลบุรีเปิดศูนย์รับบริจาคอาหารและสิ่งของเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้ จังหวัดชลบุรี ณ อาคารจิตอาสาพระราชทานจังหวัดชลบุรี ศาลากลางจังหวัดชลบุรี เพื่อรวบรวมสิ่งของอาหารนำไปช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ จังหวัดชลบุรีจัดพิธีรับไฟพระฤกษ์การแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 33 และการแข่งขันกีฬาอาเซียนพาราเกมส์ครั้งที่ 13 อย่างสมพระเกียรติ โดยนำมาเก็บรักษาไว้ที่ห้องเจริญธรรม ศาลากลางจังหวัดชลบุรี ต่อมาได้อัญเชิญไฟพระฤกษ์ไปร่วมกิจกรรมวิ่งคบเพลิง Touch Rally ซีเกมส์ ซีเกมส์พาราเกมส์ไทยแลนด์ 2025 เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์การเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 33 และพาราอาเซียนเกมส์ครั้งที่ 13 ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนำทีมนักวิ่งชลบุรีกว่า 4,000 คน ร่วมกิจกรรมแสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 11 เฉลิมพระเกียรติ ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเปิดงานบางแสน 42 ชลบุรีมาราธอน 2025 อย่างยิ่งใหญ่ นักวิ่งนับหมื่น ร่วมสัมผัสบรรยากาศมาราธอนระดับโลก จังหวัดชลบุรีจัดกิจกรรมรวมพลคนกองทุนแม่ของแผ่นดิน จังหวัดชลบุรี ณ สวนเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา สวนตำหนักน้ำ สานปณิธานต้านยาเสพติด สร้างชุมชนเข้มแข็ง ชลบุรีเดินหน้าโครงการเพิ่มทักษะอาชีพให้นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบภาคบังคับ จัดขึ้นเพื่อชี้แจงวัตถุประสงค์ขั้นตอน และปฏิทินการดำเนินงานของโครงการประจำปีงบประมาณ 2569 ให้กับผู้บริหารสถานศึกษา ครูแนะแนว พร้อมแนะนำหลักสูตรฝึกอบรมที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 3 ชลบุรี เพื่อนำไปแนะนำให้กับนักเรียนต่อไป องคมนตรีเปิดโครงการพัฒนาแหล่งน้ำชุมชนคชานุรักษ์ บ้านเขาใหญ่ชลบุรี เดินหน้าสานพระราชดำริแก้ปัญหาคนกับช้างป่าอย่างยั่งยืน จังหวัดชลบุรีเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการยกระดับการให้บริการภาครัฐ ในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC ชูโปร่งใสรวดเร็ว พร้อมขับเคลื่อนการป้องกันทุจริต เพื่อดึงดูดการลงทุนและยกระดับการรับรู้การทุจริตให้ดีขึ้น สามารถติดตามรับชมข่าวสารของจังหวัดชลบุรีได้ทางเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดชลบุรี TikTok YouTube ช่อง Chonburi PR เว็บไซต์ chonburipr.net NBT2HD และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดชลบุรี สวทชลบุรี FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์